นิลครับมื้อนี้ นี่แล่เอาแต่เนื้อมันครับแล่ออกจากดูกส่วนดูกส่วนหัวส่วนข้างก็เอาไปต้มแล้วครับต้มซดน้ำส่วนเนื้อมันผมก็ได้แล่เป็นชิ้นเห็นบ่ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดให้เนื้อปลามันเซาคาวครับให้มันแข็งๆใส่ ผมจะใส่บักนาวครับบีบบักนาวลงไปเลย เนื้อปลายังดิบอยู่เด้ครับขั้นตอนนี้ผมยังบ่ทันเฮ็ดมันสุก ผมสิคั้นน้ำบักนาวก่อน นาวลงไปรวดจัก2หน่วย เนื้อปลาจะได้ส้มแซ่บ แล้วก็เติม เกลือลงไปครับ น้ำนัวน้ำนี่ก็เอาไปใส่ ต้มปลานำครับยามเวลาเราคั้นออก นี่กระเทียมครับลงไปนำ กระเทียมลงไปด้วย แล้วก็มือทำความสะอาดออกดีๆครับผมล้างทำความสะอาดออกแล้วเดี๋ยวผมสิเอามือใส่มือเปล่าๆคั้นเลยครับ คั้นน้ำคาวมันออก กลิ่นคาวมันจะหายไปเลยแหละครับท่านผู้ชมไปลองเบิ่งเด้อ วิธีของผมนี่ ผมจะเฮ็ดแบบนี้ เนื้อปลามันจะ แข็งดีดีเด้ เวลาไปลาบมันจะมีความนัวความส้มอยู่ในตัวของมันพร้อมเพราะว่าเรามาคั้น น้ำบักนาวกับน้ำเกลือ ส่วนน้ำ นัวมันนี่ ผมสิเอาไว้ถ้าไปใส่ต้มเดี๋ยวสิบีบเอา คั้นเอาแต่ตอนมันไว้ถ้าไปลาบ ลาบสุกแล้วครับบ่ได้กินดิบเด้ มื้อนี้เฮ็ดสูตรแบบสุก แบบดิบนี่ต้องไปคั้นใส่มดแดงครับมันยังเข้ากัน นี่ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ส่วนน้ำที่คั้นนัวออกไปใส่กับต้มปลาเลยบัดนี้ คั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิมาขั้นตอนต่อไปแล้วครับ เฮ็ดให้ปลามันหอมบัดนี้ กระทะข้างไฟครับหยอดน้ำมันหน่อยนึง สูตรผมจะเฮ็ดแบบนี้แหละครับลาบปลานิลท่านผู้ชมไปลองเบิ่ง น้ำมันลงไปจักหน่อย น้ำมันร้อนแล้วก็สิได้ เอากระเทียมครับกระเทียมที่ตำไว้เอาลงไปเลย รอน้ำมันร้อนจักหน่อยก่อนครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วกระเทียม ลงไปเลยเจียวกระเทียมให้มันหอมๆครับขั้นตอนนี้สิกระเทียมเริ่มหอมแล้วครับ นี่น้ำต้มปลาที่ผม ต้มสุกแล้วหยอดลงไปครับ เติมน้ำต้มปลาลงไปเลย อย่าเติมหลายเด้อครับ นี่แล้วก็ ลงไปเลยครับอันนี้เนื้อปลา บ่ต้องคนครับเดี๋ยวมันจะเละ เนื้อปลามันจะเละ เดี๋ยวมันเจอความร้อนเดี๋ยวแค่ขมมันลงจักหน่อยเดี๋ยวมันก็สุกเองครับ ผมว่าน้ำมันอยากหน่อยอยู่ผมเติมลงอีกกันนะน้ำต้มปลา หอมๆนี่ ลาบปลาหอมคูณสองนี่แหละครับนี่ รอเนื้อปลาสุกแล้วก็ปรุงไว้รอให้มันเย็นครับแล้วสิได้มาปรุงเครื่องผมแนะนำอย่าไปปรุงตอน เนื้อปลามันร้อน พวกข้าวคั่วมันสิผุแล้วก็ผมว่ามันบ่หอม พวกหอมที่เราเอาลงไปนะมันจะบ่คายหอมถ้าเราปรุงตอนร้อนๆความ ผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นครับตามประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดกับข้าวมา เราต้องเฮ็ดปรุงอยู่แล้ว ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งให้มันหอมๆ นี่คนพริกมันลงจักหน่อยแหละครับ ปลาก็เริ่มสิสุกแล้วเดี๋ยวสิได้รอให้มันเย็นเด้ครับบัดนี้ปลา นี่บ่เนื้อปลามันบ่ได้เละยังเป็นชิ้นที่ผม หั่นเป็นตอนไว้อยู่นี่ สุกแล้วล่ะครับเนื้อปลาก็ได้เดี๋ยวสิได้ เอาออกปรุงไว้รอให้มันเย็นครับ นี่ปรุงไว้ เนื้อปลาที่ ปล่อยมันเย็นครับแล้วล่ะครับเนื้อปลาก็ได้หลังจากที่มันสุกแล้วก่อนอื่นเลยผมแนะนำให้ซิมเบิ่งก่อนเด้อครับ นะซิมเบิ่งน้ำนัวก่อนเพราะว่าเฮาคั่นเทิงเกลือเทิงน้ำบักนาวไปเด้อครับแล้ว แถมเติมด้วยน้ำต้มปลาพร้อม ต้องซิมเบิ่งก่อนครับ ถ้ามันนัวแล้วก็บ่ต้องใส่พวกน้ำปลาพวกผงชูรสใส่แต่หอมพอ สำหรับผมแล้วตามที่ประสบการณ์ที่ผมเฮ็ดเนี่ยน้ำมันจะนัวพอดีเลยครับโดยที่เราบ่ต้องเติมอิหยังเพิ่มใส่แค่พวกหอมลงไปก็พอ มันนัวพอดีครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเฮ็ดคือผมซิมเบิ่งก่อน เพราะว่าถ้าบ่ซิมก่อนมันอาจจะเค็มได้ครับ นี่ผมจะใส่มีหัวหอมแดง ใบมะกรูดซอยซี่หอมต้นหอมสะระแหน่หอมเปรย์ครับแล้วก็ข่า ขาดบ่ได้ครับ ข่าอ่อน นี่ ผักอยากหลายโพดผมก็แบ่ง ลงจากเครื่องนึงอีกเครื่องนึงเดี๋ยวไปโรยหน้าต้มปลา ตามด้วย ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วพริกผงให้คั่วใหม่ๆเด้อ ยังแซ่บ นี่ข้าวคั่วลงไป พริกผงหรือว่าผู้ใดสิซอยบักพริกสดใส่นำก็ได้ครับแต่ว่าผมใส่แต่บักพริกผงพอมื้อนี้ บักนาวผมก็สิบ่ได้เติมเพิ่มเด้มันนัวแล้ว ผมจะเพิ่มแค่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง นี่ พอครับบัดนี้ แซ่บแล้ว นี่แหละครับลาบปลาสูตรของผมผมจะเฮ็ดแบบนี้หอม แซ่บ <laughs> สโลแกนผมก็หอมแซ่บคือเก่าแหละครับ <laughs> ก็มันแซ่บอีหลีแหมครับสิผมว่าจั่งใด บ่เชื่อก็มากินเบิ่งโลดนำผมนี่ นี่ครับลาบปลานิล สูตรของผมก็จะประมาณนี้แหละครับ ชิมกันครับ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มครับความเปรี้ยวมันก็มีแล้ว ท่านผู้ชมไปลองเบิ่งโลดครับสูตรนี้แหละรับรองบ่ผิดหวังแซ่บๆครับผม